สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ กรณีคดีน้องชมพู่ เด็กหญิงวัยสามขวบ ชาวหมู่บ้านกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ที่หายตัวไปจากบ้าน และไปพบเสียชีวิตบนภูเหล็กไฟ ห่างจากบ้านพักกว่า สองกิโลเมตร กระทั่งพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ผบ.ตร.เปิดเผยว่า มีคำตอบในเรื่องนี้แน่นอน สำหรับบุคคลที่เข้าเครื่องจับเท็จในคดีน้องชมพู่ ได้แก่นายอนามัย นางสาวิตรี นางจุไรพร นายเสริม นายนรินทร์ นางสาวสายฝน นายชัยพล ครูบารัตน์ พระบุญมา นางส้มโอ นางดอน เด็กชายก๋วยเจ๋ง และพ่อแบม รายงานข่าวแจ้งว่า ตำรวจเตรียมจะออกหมายจับ สามข้อหาดังต่อไปนี้ หนึ่ง พรากเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปี ไปเสียจากบิดามารดา สอง หน่วงเหนี่ยวหรือกักขังผู้อื่น หรือกระทำด้วยประการใด ให้ผู้อื่นปราศจากเสรีภาพในร่างกาย จนถึงแก่ความตาย สาม ลอบฝัง ซ่อนเร้น ย้ายทำลายศพ ล่าสุด วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทีมข่าวอมรินทร์ทีวี ได้พูดคุยกับพ่อแบม หนึ่งในพยานที่เข้าเครื่องจับเท็จ กล่าวว่า กรณีที่มีข้อมูลว่า เจ้าหน้าที่พบหลักฐานที่จุดพบศพ เป็นเส้นขนจำนวน สาม เส้น ที่ตรวจ ดี เอ็น เอ จนสามารถระบุได้แล้วว่าเป็นของใคร รวมถึงจะมีความชัดเจนของคดีในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตนคิดว่าถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจมีหลักฐานที่สามารถออกหมายจับคนร้ายได้ ตนก็รู้สึกดีใจ เพราะคดีน้องชมพู่เป็นสิ่งที่ทุกคนตั้งหน้าตั้งตารอคอย และหากว่า จับคนร้ายได้จริง ตนคิดว่าความวุ่นวายน่าจะหมดไปจากหมู่บ้านกกอก ชาวบ้านจะได้ไม่ต้องอยู่อย่างหวาดกลัว หลังจากที่ตนได้ไปเข้าเครื่องจับเท็จแล้ว เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ติดต่อให้ตนไปให้ข้อมูลอยู่บ้าง ซึ่งเป็นข้อมูลเดิมๆที่เคยให้เจ้าหน้าที่ไปแล้ว นางส้มโอมริรส หนึ่งในพยานที่เข้าเครื่องจับเท็จให้สัมภาษณ์ว่า กรณีที่พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ออกมาให้ข้อมูลว่า คดีของน้องชมพู่จะมีคำตอบที่น่าพึงพอใจนั้น ตนคิดว่าถ้าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติออกมาให้ข้อมูลถึงขนาดนั้น ตนก็มั่นใจในการทำงานของเจ้าหน้าที่ และในฐานะชาวบ้านกกตูม ตนก็จะดูคดีนี้เหมือนกัน และตนก็คาดว่าเส้นขนสามเส้นที่ตำรวจใช้เป็นหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์นั้น ก็น่าจะมีส่วนสำคัญในการนำไปสู่การเชื่อมโยงตัวคนร้ายได้ ทั้งนี้ตนมีความหวังว่าตำรวจจะจับคนร้ายได้เร็วๆ และจะรอดูวันนั้น ในฐานะที่ตนเป็นพยานแวดล้อม ตั้งแต่ต้นไปเข้าเครื่องจับเท็จมา เจ้าหน้าที่ตำรวจยังไม่ได้มาขอข้อมูลเพิ่มเติมจากตนแต่อย่างใด ถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตัวคนร้าย ตนอยากจะเดินเข้าไปบอกคนร้ายว่า คุณสุดยอดมาก ที่หลอกคนทั้งประเทศได้ ไม่เคยเจอฆาตกรคนไหนเก่งขนาดนี้ นางดอนมริรส หนึ่งในพยานแวดล้อม อีกคนที่ได้ไปเข้าเครื่องจับเท็จ เปิดเผยว่าสำหรับคดีของน้องชมพู่มีระยะเวลานานกว่าหนึ่งปี จนตนได้เกือบลืมไปแล้วว่า มีเด็กคนหนึ่งหายไปบนภูเขาเหล็กไฟ กระทั่งพบเป็นศพ เสียชีวิต บนภูเหล็กไฟ แต่ถ้าถามเรื่องเส้นขนสามเส้นที่ตำรวจพบในที่เกิดเหตุนั้น ตนก็ไม่มีความรู้ในส่วนของคดี จึงตอบไม่ได้ว่าจะเกี่ยวข้องว่าเป็นเส้นขนของคนร้ายหรือไม่ ที่ผ่านมาตนก็กลัวว่าน้องชมพู่จะตายฟรีหรือไม่ แต่เมื่อเจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลคืบหน้าคดีว่ามีหลักฐานเป็นเส้นขนสามเส้น ตนก็มั่นใจในการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพราะคิดว่าตำรวจในประเทศไทยเก่งอยู่แล้ว บรรยากาศที่ลานพญานาคบ้านลุงพล วันนี้เป็นไปด้วยความเงียบเหงา ขณะที่ทีมข่าวลงพื้นที่ ไม่พบชาวบ้านมาสักการะบูชา ส่วนบริเวณฐานพญานาคพบว่า ได้ยกสูงขึ้นจากพื้นดิน เนื่องจากถูกฝนตกลงมาเซาะก่อนหน้านี้ ส่วนลุงพลป้าแตน รวมถึงลูกชายทั้งสองคน วันนี้ยังไม่เดินทางกลับบ้าน โดยมีรายงานว่าลุงพลและครอบครัวได้ไปทำนา และสร้างบ้านให้พี่ชาย ที่อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร ห่างจากบ้านกกอก หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตร ขณะที่เหล่ายูทูบเบอร์ยังคงเกาะติดบริเวณลานพญานาค และบริเวณบ้านลุงพล เพื่อรายงานสถานการณ์ต่างๆ รวมถึงขณะที่ทีมข่าวถ่ายทำข่าวด้วย เรามาต่อกันที่ทางฝั่งด้านของน้าแต่กันนะคะ เราลองไปฟังคลิปเสียง บางช่วงบางตอนของน้าแต่กันนะคะ
มีคนกล่าวไว้ว่า ความจริงก็คือความจริงนั่นแหละ อันนี้จริงก็ใช่นะเอาสิ ถ้าเราเนี่ยบริสุทธิ์สักอย่างบริสุทธิ์สักอย่าง จะไปไหนล่ะครับ ก็อยู่นี่แหละอยู่บ้านอยู่ช่องนี่แหละนะครับถ้าถ้าเราบริสุทธิ์นะนะครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราโกหกตัวเองนะครับ ถ้าเราโกหกตัวเองเนี่ยมันจะลำบากแหละนี่นะครับว่าโกหกโกหกคนอื่นได้แต่จะโกหกตัวเองนะครับคนอาจจะพูดดีนะครับพูดดีอาจจะพูดให้คนอื่นเชื่อนะครับหลงหรืออะไรยังไงอ่ะแต่ว่าอีกมุมหนึ่งนะผมว่านะอย่าโกหกตัวเองเลยครับมันไม่มีความสุขนะมันไม่มีความสุขอันนี้ตีสอันที่จริงแล้วเนี่ยความสุขมันอยู่เล็กๆเนี่ยนะครับการได้กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันนะครับแม้แต่ลวกผักจ้ำน้ำพริกเนี่ยมันก็อร่อยนะครับผมมันคือความสุขคุณจะกินของห้างกินข้าวที่ห้างถ้าเกิดว่ามันไม่มีความสุขความสบายใจนะครับมันก็ไม่มันก็ไม่มีความสุขหรอกนะครับ